มันก็ดีเหมือนกัน หัวใจมันเจ็บซะบ้าง มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดไม่หมด เลยต้องสอนมัน อกหักเขาแล้วเจ็บไหมล่ะหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอไอเรามันแสหาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลือง เอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำเธอ ก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างท่อน้ำตา จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกนะ คงอีกนานเหมือนกันหัวใจจะให้อักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอเด้อเด้อเด้อที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเซอ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย เขาแล้วเขาไม่รักจะอกหักเพราะเขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รักจะอกหักหัวใจเสียเสีย ดูมือหน่อยเร็ว มาสู้สู้เร็ว
เสียง
อย่าหยุด ออกมาถ้าไม่หยุดเดี๋ยวเราลงไป จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะให้อักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเสือ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้ ละเนอ สะใจ หัวใจมักง่าย ขอเสียงคนวายหน่อยแล้ว บอกแล้วเวลารักใครอยากให้รักให้หมดใจเข้าใจป่ะ
ขอส่งมือสองคนนะครับ
ดูที่ออกมาหมดตะกร้าเลยเก็บไว้ให้ตัวเองบ้างไหมเนี่ย
โอ้โห เต่าเยอะไปป่ะเนี่ยฮะ
อะไรนะครับ
เยอะไปเปล่า
พี่ดูของนุ่น มาพร้อมเสื้อเลย
นี่มันเท่าค่าตัวพี่วันนี้เลยนะเนี่ยแค่ใบเดียวเนี่ย
ติดออกไม่ได้พี่ โอเคครับผม
โอ้พี่นุ่นถือใบมือสั่นดิ๊ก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 เลยพี่เป็นผมยังไม่ได้เลย
ฮะ
โอ้ก็ถึงโชว์ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะฟังโชว์ของน้องต่อหรือเปล่าครับ เราเรียกสองคนมาดีกว่า
ครับ
ขอเชิญน้องต้นกับน้องเจมส์ด้วยนะฮะ มารวมตัวกันเลย สวัสดีครับ มารวมตัวกันเลยนะฮะ
สีชมพู
มาพี่ขอแจมด้วยเป็นบอยแบนด์5คน
ครับ
เล่นอะไรดีฮะ
ชื่อวงอะไรดีพี่
วงอะไรดี
วงอะไรดี วงการบันเทิงอย่างนี้โอ้โห
วงการบันเทิง หยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับเสียงปลิ้นเลยไม่ได้ร้องนานสมาชิกไปถ่ายละครอีกคนหนึ่งอยู่ลอนดอน
ฮะ
แล้วพี่ทำอะไรครับ
พี่อิดพี่แล้วพี่เหรอครับ
พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่เหรอพี่ก็ขายเก๊กฮวยครับน้องครับขายอยู่หน้าปากซอย เอาละวันนี้พี่เห็นน้องมิตรภาพของน้องๆ4คนแล้วพี่นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งว่ะ
เพลงอะไรครับ
จากวันนี้ จะมีเรา และนา
เดี๋ยวนะเก่าไปไหมอ่ะ
ย จดจำไว้
ไม่
ตลอดไว้
เก่าปะ
ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย โลกใจไม่มีไว้วัน เป็นเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้เพื่อนกูรักมึงว่ะ
ผมฟังพี่ทีร้องเพลงนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนรู้จักพี่ทีมานานแล้ว
ขอขอบคุณนะครับมิตรภาพที่ดีๆของน้อง4คนเพื่อนรักที่มีให้กันขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอขอบคุณพี่ป้อมซ่านะผู้จัดแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะครับวันนี้ทีขอลาไปก่อนขอฝากกับโชว์สุดท้ายของน้องๆนะครับสวัสดีคร
ขัอเสียงให้พี่ดีนะครับ
บ